คืนนี้ ลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงงานศพในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เสียงสวดดังสลับกับเสียงลมที่พัดผ่าน กลิ่นเทียนกลิ่นธูปและกลิ่นบางอย่างที่เหมือนเน่าจางๆ ทุกคนกำลังยืนล้อมโลงศพที่ตั้งอยู่กลางศาลา ไม่มีใครพูดไม่มีใครกล้าขยับ จนกระทั่ง เสียงก๊อกก๊อก ดังขึ้นจากในโลง เสียงนั้นดังชัด เหมือนมีใครอยู่ข้างใน ผู้คนเริ่มมองหน้ากัน บางคนพยายามปลอบใจว่าอาจเป็นเพียงเสียงไม้ขยับ แต่ชายหนุ่มคนหนึ่ง กลับก้าวออกมา ในมือเขาถือค้อนเหล็ก ทุกคนร้องห้าม แต่เขากลับยกค้อนขึ้น และทุบฝาโลงพังลงทันที เสียงแตกดังสนั่น แสงเทียนสั่นไหว และสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างในทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ เพราะภายในโลงนั้น ไม่มีศพ แต่กลับมีของบางอย่างที่ไม่ควรถูกพบเจ